รถตู้จาก Isuzu คนไทยอาจจะคุ้นในช่วงหลายสิบปีก่อนกับเจ้า Isuzu Buddy หลังจากนั้นรถตู้ Isuzu ก็ห่างหายจนถึงปัจจุบัน แต่เพื่อนบ้านมีความพยายามรังสรรค์รถตู้ Isuzu ขึ้นมาใหม่ โดยใช้พื้นฐานจากรถบรรทุก4ล้อขนาดเล็ก นั่นคือ Isuzu Traviz ล่าสุดมีการเปิดตัวต้นแบบแล้วในฟิลิปปินส์ภายในงานมอเตอร์โชว์ 2024 เน้นธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ รถตู้ Isuzu Traviz Concept Cargo Van เผยโฉมในงานฟิลิปปินส์มอเตอร์โชว์ แม้จะไม่ใช่รถตู้โดยกำเนิด เนื่องจากใช้พื้นฐานจากรถบรรทุกขนาดเล็ก แต่ถ้ามองในแง่การใช้งาน ถือว่ามีความเหมาะสมในด้านการขนส่งไม่น้อย ในส่วนหัวเก๋งยกมาจากรถบรรทุก Traviz ทั้งหมด มีการเสริมด้านท้ายให้เป็นรถตู้ แต่จะไม่มีหน้าต่างนะครับ และมีประตูฝั่งขวาของตัวรถ แน่นอนว่าไฟท้ายจะหยิบยกมาจาก Isuzu D-Max ส่วนประตูท้ายมีขนาดใหญ่ สามารถขนส่งสิ่งของได้อย่างสะดวก มีภายในที่กว้างขวางและเพดานสูง สามารถใส่กล่องพัสดุได้จำนวนมาก ด้านในสุดมีกล่องเก็บของพร้อมกุญแจล็อก ตัวรถสามารถแบกน้ำหนักได้ 1,660 กิโลกรัม โดยเน้นเจาะกลุ่มลูกค้ากิจการขนส่งและโลจิสติกส์ ซึ่งการโชว์รถคอนเซปต์ดังกล่าว ถูกสร้างขึ้นตามความนิยมของรถตู้เชิงพาณิชย์ในตลาด เพื่อฟังเสียงตอบรับเจ้าของธุรกิจ ก่อนจะพิจารณาในการผลิตเวอร์ชั่นขายจริง ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ แน่นอนว่าจะเหมือนกับ Isuzu Traviz โดยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail รหัส 4JA1 Direct Injection Blue Power ในพิกัด 2.5 ลิตร มาตรฐาน Euro 4 ซึ่งให้กำลัง 78 แรงม้าที่ 3,900 รอบต่อนาที แรงบิด 176 นิวตันเมตร ที่ 1,800 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา 5 สปีด พร้อมถังน้ำมันความจุ 50 ลิตร นี่เป็นสเปคในเบื้องต้นที่มีการเปิดเผย หากมีการทำขายจริงจะนำมาเสนอแน่นอนนะครับ และทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ว่าคิดอย่างไรกับรุ่นนี้